สาเหตุของโรคหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นหรือว่าทับเส้นประสาทเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างใหญ่ๆนะครับข้อแรกสุดเนี่ยก็คืออายุที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงอันนี้มันมากขึ้นเพราะว่ามันเกิดการเสื่อมสภาพของตัวหมอนรองกระดูกที่มากขึ้นอันดับที่2ก็คือเรื่องของพันธุกรรมบางคนเนี่ยเรามีความแข็งแรงของหมอนรองกระดูกเนี่ยน้อยกว่าอีกคนหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดอาการปลิ้นหรือว่าแตกได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขาส่วนอันดับที่3เนี่ยก็คือเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราว่าบางคนเนี่ยอาจจะยกของหนักบางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าบางคนอาจจะนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆสามารถที่จะทำให้เกิดการ แตกหรือการปลิ้นของหมอนรองกระดูกได้ทั้งนั้นอาการของโรคนี้ส่วนใหญ่เลยก็คือเรื่องของอาการปวดสะโพกร้าวลงขาอาจจะมีอาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรงด้วยซึ่งถ้าสมมติเป็นเฉียบพลันมันก็จะเกิดอาการปวดที่มากขึ้นแต่หลังจากที่อาการอักเสบมันผ่านไปลดลงแล้วประมาณสัก2สัปดาห์อาการปวดเนี่ยมันจะทุเลาลง แต่มันจะเหลืออาการชากับอาการอ่อนแรงอยู่ซึ่งคนไข้หลายๆคนก็จะชะล่าใจคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะไม่ทรมานมากแล้วก็เลยไม่ได้ไปพบแพทย์วิธีการตรวจวินิจฉัยเลยเนี่ยอันดับแรกก็คือเรื่องของการประวัติของคนไข้ว่ามันเข้ากันได้หรือเปล่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจร่างกายซึ่งเราเองก็ต้องตรวจแรงของคนไข้ด้วยว่ามีอาการชาไหมแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยในส่วนที่เส้นประสาทเส้นนั้นเนี่ยมันไปเลี้ยงเนี่ยมันเกิดการอ่อนแรงหรือเปล่าหลังจากที่เราสงสัยทุกอย่างแล้วสงสัยโรคนี้ การที่จะ confirm ก็คือต้องทำเอ็กซเรย์บวกกับการทำ MRI นะครับเพื่อที่จะได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วก็จะได้วางแผนในการรักษากันต่อไปวิธีการรักษาเนี่ยโดยปกติแล้วการรักษาเรื่องของหมอนรองกระดูกจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4อย่างใหญ่ๆ2วิธีแรกจะเป็นวิธีรักษาตามอาการเพื่อบรรเทาอาการลงส่วน2วิธีหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรักษาที่ต้นเหตุละในกรณีที่เป็น2วิธีแรกจะได้ผลดีในกรณีที่คนไข้อายุน้อยๆหรือยังเป็นไม่เยอะนักอันดับแรกเลยเนี่ยคือการทานยาบวกกับการกายภาพร่วมกันในกรณีที่มีอาการปวดมากๆเราอาจจะฉีดยาในกลุ่มพวกลดอาการอักเสบเข้าไปที่บริเวณโพรงประสาท ร่วมกับการทำกายภาพไปด้วยในกรณีที่มันเยอะมากๆหรือมีอาการที่ปวดมากอ่อนแรงเยอะๆเราถึงจะพิจารณาที่จะใช้วิธีที่3หรือวิธีที่4วิธีที่3เนี่ยคือการผ่าตัดผ่านกล้องซึ่งเราเองเนี่ยจะลงแผลเนี่ยประมาณสัก1เซนติเมตรเพื่อสอดกล้องเนี่ยเข้าไปในตัวเรานะครับเพื่อจะไปคีบเอาส่วนที่มันกดทับเส้นประสาทออกซึ่งวิธีเนี้ย เราจะนอนโรงพยาบาลแค่วันเดียวแล้วก็บาดเจ็บกับคนไข้ค่อนข้างน้อยซึ่งมันก็จะทำให้คนไข้ในฟื้นตัวเร็วขึ้นแต่ในกรณีที่มีอาการปวดหลังเยอะๆหรือว่ามีปัญหาเรื่องของกระดูกสันหลังเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนอันนี้เราไม่สามารถทำวิธีที่3ได้เราก็เลยต้องพิจารณาที่จะทำเป็นการผ่าตัดเปิดหรือการผ่าตัดเชื่อมข้อแทนนะครับ